ค่ะอากาศดีมากๆเลยนี่ค่ะพี่จิอยู่ตรงนี้นะเราได้ล็อกที่4นะคะเดี๋ยวเราก็จะกางเต็นท์กันตรงนี้นะคะช่วยตอกหมุดด้วย นี่ค่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะเร็วกว่าครั้งที่แล้วนะ อร่อยมาก ค่ะเรากินพิซซ่ากันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซูเปอร์นะคะแล้วก็ไปซื้อร้านไม้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ไม้จุดไฟค่ะพี่จีนะซื้อมา
昨日ね、映画あった、ほら。
จากฟาร์มนี้แหละ โอ้โหมันสูงนิดนึงนะคะ ค่ะเพราะมันจะจุด stop ค่ะ ก็ใส่ไม้ไปใส่หัวเชื้อ สวัสดีค่ะวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะเราก็จะมาแคมปิ้งกันค่ะแคมปิ้งที่นี่นะคะพิซซ่าก็อร่อยมากๆแล้วตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวเราจะ กินไอ้นี่ด้วยนาเบ้นะคะมีนาเบ้แล้วก็มีหอยแครงลวกด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดมานะคะ ค่ะอากาศดีมากๆเลยนี่ค่ะพี่จิอยู่ตรงนี้นะเราได้ล็อกที่4นะคะเดี๋ยวเราก็จะกางเต็นท์กันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะโอ้มากางเต็นท์กันเพียบเลยอากาศดีมากๆค่ะ เดี๋ยวน้องไปช่วยพ่อกางเต็นท์นะลูกนะ ชอบไหมล่ะ
แม่จ๋า
ช่วยพ่อทำเหรอลูก โอ้โหช่วยตอกหมุดด้วย หลังจากครั้งที่แล้วที่เรามาซ้อมกางเต็นท์นะคะเราก็ไม่ค่อยมีข้อมูลสักเท่าไหร่ค่ะนี่พอตอนนี้เรามาทำก็พ่อแว่นก็ปริ้นมาเลย อะไรล่ะลูกพี่จี นี่ค่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะเร็วกว่าครั้งที่แล้วนะ โอ้ พี่จีนี่หล่อจริงเลยสุดหล่อของแม่เนี่ยฮะ ค่ะเป็นแบบนี้แล้วนะใส่มุ้งข้างในนะคะแต่จริงๆหน้าหนาวอ่ะเราจะไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้นะเขาก็จะนอนแบบว่า เป็นเหมือนเตียงนอนแบบพับอะค่ะนะไม่ต้องใส่มุ้งอันนี้ก็ได้อันนี้มุ้งอันนี้ใช้เฉพาะหน้าร้อนนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ นี่ค่ะเต็นท์เปิดแบบนี้ได้ โอ้กางง่ายค่ะใช้เวลาประมาณ20นาทีก็กางได้แล้วค่ะเนี่ย ว้าว
縦にしちゃおうか。だけなんだけどさ。
นี่ค่ะกำลังรองแผ่นป้องกันหนาวอยู่
縦か持ってって。
เพราะว่าเดี๋ยวความหนาวเย็นนะคะมันจะขึ้นมาจากพื้นนะเราก็ต้องปู ค่ะพอชั้นที่2นะก็เป็นแผ่นแบบนี้นะคะแล้วก็พ่อบ้านก็จะปูอันนี้อีกชั้นที่3เพราะว่าอากาศเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวความเย็นอ่ะมันจะขึ้นมานะแล้วก็ ใส่3ชั้นแล้วเราก็จะนอนถุงนอนนะคะ
だから一緒にママと一緒に地図かけてかな、ほら。
1年生だから作れるんじゃない？前来た時は、ええ、ห้าขวบทำไม่เป็นเนาะ
นี่ค่ะก่อนที่เราจะกินนาเบ้ตอนเย็นใช่ไหมเรากางเต็นท์เสร็จประมาณตอนนี้นะคะประมาณจะบ่ายโมงแล้ว ก็มากินอันนี้ก่อนกินพิซซ่าที่เราทำเมื่อกี้นี้แล้วกินไส้กรอกแล้วก็กิน มันฝรั่ง โอ้มีหลายชนิดด้วยนะ กรอบมากเนาะ แล้วพิซซ่าของโนอาโนอาทำ
あ、できたらちょっと待って、
จะอร่อยหรือเปล่านะ
また見て。
จะอร่อยหรือเปล่านะ
แม่จะกินเหรอ
กินด้วยนะ ค่ะดีลูก แม่กินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ <laughs> ยืดยืดเลยอ่ะชีสอ่ะ เนี่ย
はい。
นี่ค่ะแบ่งให้ <laughs>
食べる？
โอ้ยฉีลูก
うん。
อร่อยเนาะ
うん、合うね、なんか。
หอม หอมเห็ด
うん。
เรากินพิซซ่ากันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซูเปอร์นะคะแล้วก็ไปซื้อร้านไม้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ไม้จุดไฟ นี่ก็มาบรรยากาศตอนนี้วันนี้แดดดีค่ะ เนี่ยพ่อแว่นลงไปซื้อไม้ค่ะ เพราะว่าในแคมปิ้งที่เราขายนะเขาขายมัดหนึ่งอ่ะ700 เยนนะคะ100 เยนเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ26 บาทมั้ง นี่ก็มาซื้อข้างนอกก็จะถูกกว่าอันเนี้ย300ค่ะ ประมาณ300 เยน แล้วก็มีแบบเป็นมัดด้วย ค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นซูเปอร์โอ้มี100 เยนด้วยอ่ะโอ้ มี100 เยนด้วยแม่ไปเดินเล่น100 เยนดีกว่า
あ、どういうの？
นี่นะคะฟาร์มของพี่จิเนาะซื้อจากที่นี่นะคะนี่นะนี่เบอร์โทรนี่ค่ะ นี่แหละฟาร์มนี้
こんにちは、しばピャップル。
ยังไงพี่จีใครเดินมาหาแม่แล้วเนี่ย
นี่นะ
หน่อยก็เล่นกับพี่จีใหญ่เลย หน่อยมามัดผมก่อนมา แล้วก็ให้พี่จีกินอาหารเนี่ยมีอาหารมีน้ำมีโต๊ะให้พี่จีด้วย
見えたけど、いくよ。
パパ弱い。
โดนพุงนะ แล้วเนี่ย ซื้อดีๆมาดีกว่า
อันนี้ ต้องเป็นอันนี้ที่
ตีกับหลัก มันตีให้ตรงๆหน่อยสิ
เอ๊ะทำไมないの
เวลาตีอะนี่จับอย่างนี้นี่จับอย่างนี้ นี่นะ เวลา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปโดนเขาให้เขาเดินไปก่อน
โดนเหรอ ฮะ อะไรอ่ะ
อย่างนี้แหละป้า Fish
痛いよ。痛い痛い。
ดึงดึงดึงเธอไป จะจุดเตานะคะ ใส่หัวเชื้อที่ติดไฟง่ายๆไว้ข้างล่างกับถ่านก้อนเล็กนะคะ แล้วพ่อแว่นก็เนี่ยค่ะใช้ไฟแรงๆเผาแบบนี้นะคะ
ทำให้ยายหัว
แม่เดี๋ยวแม่จะลวกหอยแครงใส่เสื้อแล้วลูกหนาว นี่ค่ะแม่แบบก็ ต้มน้ำไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาลวกหอย โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ ซื้อมาโลละ1,000 เยนนะคะ1,000 เยนเดี๋ยวนี้ก็เท่าไหร่ เงินญี่ปุ่นถูกลงก็น่าจะสัก260 บาทค่ะ โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะเพราะแว่นจะจุดสต็อปค่ะ ก็ใส่ไม้ไปใส่หัวเชื้อ หัวเชื้อใส่ไว้ข้างล่างไม้นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่ดีอันนี้คิดกันหน่อย
หัวเชื้อไว้ข้างล่างแล้วไม้อยู่ข้างบน แล้วก็จุดไฟเข้าไป
เนี่ยเขาได้
นี่ค่ะ ที่ตรงใกล้ๆที่เราแคมปิ้งนะก็มีออนเซ็นด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาแช่ออนเซ็นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปกินข้าวกันค่ะ อันนี้จะใส่เข้าไป ใส่ผักไปแล้วนะคะ นี่ หนาวๆกินซุปแบบนี้โอ้ยอร่อย นี่หนวดนะคะ จะช่วยย่างเนื้อค่ะ <laughs> เอามาเยอะๆหน่อยลูกค่ะ ใส่เยอะๆเลย
โอ้สว่างนวลเนี่ย
ใช่
はあ。
สว่างสุดในเต็นท์ที่นี่แล้วค่ะ
あと夜はゲームだよ。
うん、こっちよ。
なあ、作ったやつ美味しいでしょ。もっと作ってあげる。
うん。
ก็เดี๋ยวย่างก่อนเวลาจะกินก็เอามาจุ่มที่นี่นิดๆหน่อยๆ
うん。うん、もちろん。
อย่าลืมสิ นี่ อันนี้ก็น้ำซุปได้แล้วนะเนี่ยโอ้
うん。
うん、ピンがピン。
โห สุกแล้วล่ะ
スープ美味しいよ、ママが作ったやつ。
เอาถ้วยมา
うん、なあ、肉を作るから。
ว่า
一度リアムポア。
มาจ๋า
パパ、お皿。
私も
หยิบมาแค่ถ้วยสิช้อนเอาออกไปก่อนสิ
じゃあ、จะย่างหมูนะใช่ไม่ใช่ก็ตอบเป็นย่างหมูอ่ะ
ซุปอร่อยอันเนี้ย
อืม
มาโน่น
ไม่ต้องใส่อะไรก็อร่อย
のあちゃんおいしい？ほら、食べてる？のあちゃん
うん。
こっち見て、ほら。一度見ながら食べてるの？
กะหล่ำปีช่วงนี้อากาศหนาวนะ โอ้โห อร่อย
うん、ใช่สิเน้นๆกันนะตัวนักหนัก
หวานหวานกะหล่ำปี
โอ้โหมือเนี่ยสว่างสว่างนวลเนี่ยแคมปิ้งก็ไม่เคยสว่างขนาดนี้นะ
<laughs>
เพราะว่าใช้ไฟอันนี้เนาะเนี่ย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 
ใช้ไฟแบบ
อ๋อ
วันนี้เต็นท์นะคะ สว่างที่สุดในนี้เลย
โอ้ใช่
คนเดินไปเดินมามีแต่คนมอง
<laughs>
ใช้ไฟอะไร
ใช่นะที่นั่งสตอปไม่หนาวใช่ไหม
ไม่อุ่นดี
อ๋อใช่พ่อเลยหนาวคนเดียว <laughs> ได้
เฮ้ย อันนี้ปู食べる
แม่ทำให้ใจดีเนาะ
おいしいわね、
น้องเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ฆ่าสิ อ๋อกับแม่เดี๋ยวก็ดีดหัวเหม่งเลย ค่ะพูดเป็นไหม พูดเป็นไหมคะ
โอ้แม่ใจดี
เออ
แม่ใจดี นะจ๊ะแม่ใจดี
ทุบหัวเลย
ทำเป็นอ่ะ
อันเนี้ยเหรอ
ครึ่งหนึ่งอ่ะข้าวขาวอ่ะ
อันเนี้ย
ทำเป็นใช่นั้นไม่ได้นะทำเป็นอะไรอ่ะ
เซเว่น
กินครึ่งหนึ่งกินก่อนอันนี้รู้ไหมจากคือ
ปลาฉลาม
ใช่ปลาฉลาม
まずメガネ吹っ飛ば
อ๋อโอเคแล้วอ่ะ
メガネ吹っ飛ばして
บรรยากาศนะตอนกลางคืนนะคะก็เป็นแบบเนี้ยรอบๆ นี่ค่ะมาถึงเต็นท์แม่ เต็นท์แม่คือสว่างสุด <laughs> เอาไฟอันนี้มาเลยดูนะคะ เต็นท์อื่นเขาก็จะแบบไฟเล็กๆน้อยๆดูเต็นท์เราค่ะฟิง <laughs> อย่างใหญ่ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเพราะว่า เราถ่ายคลิปไงคะปกติใช้แค่ไฟตะเกียงอันนั้นน่ะแล้วมันน่ะสว่างไม่พอค่ะเราคลิปมันมัวก็เลยใช้ไฟตัวนี้เลย จริงๆมีนานแล้วนะคะไฟตัวนี้เพิ่งเอาออกมาใช้ดูพี่จิมอง <laughs> พี่จิ
กินเบียร์ กินเบียร์สิ
ไม่เอาไม่ชอบกินนะมันขม มีน้ำอย่างอื่นไหมอะ
ข้างในก็ไม่มีหรอก อันนี้ซื้อมา
อ๋อมี
ถ้าไม่กินกันเนี่ยมั่วลงไปดีกว่าเนาะ
นี่ค่ะตอนนี้อยู่ในเต็นท์แล้วนะคะนี่ อ่ะพี่จิ พี่จินอนแล้วยาติดหัวเลยนอนนี่ค่ะนอนก็นอนตรงนั้นนะคะ นี่ สุดหล่อพี่จิตื่นแล้วค่ะนี่ค่ะอยู่ในมุ้งกัน นอนหลับสบายเลยพี่จิอยากไปเดินกับพ่อแล้วล่ะลูก นี่ค่ะตอนนี้อยู่ในเต็นท์อุ๊ยโนอะอยู่ไหนอ่ะ อายายาเอาหลับแล้วยังไม่เอาแมสออกอีก ดูค่ะ อ๋อพ่อเอาอันนี้มาด้วยเหรอเนี่ยอ๋อที่ตากจาน ความจงความจาน
ล้างเลยอ่ะ ชาวกินกูเล่น
พ่อดูสิพี่จิมองพ่อตาหวานมากอ่ะ พ่อ
อยากไปทาง
ปิงปิงโอ้ยตาหวานสุด เอาไว้ตาหวานน่ะตาหวานใส่พ่อ ทำได้ ว้าว <laughs> สวยจัง ตื่นเช้ากันแล้วนะคะ ก็นี่มาอุ่นนาเบ้ที่เรากินเมื่อคืนร้อนๆค่ะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรารอเต็นท์ให้เขาแบบว่าแห้งนิดนึงก่อน เอ้า พี่จิเดินมายังไงเนี่ย นี่ค่ะนาเบ้น้ำซุปหวานๆของเมื่อคืน ถ้าเรามีข้าวนะ หมายถึงว่าเรากินเนื้ออันนี้เสร็จแล้วเราสามารถใส่ข้าวลงไปในนี้ ใส่ต้นหอมใส่ไข่นะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มที่หวานมากๆเลยนะคะ <laughs> โนอาเล่นตรงนั้น หอมไหมพี่จีหอมไหมลูก จมูกกระดิกกระดิกเลยเนี่ย อ้าวมากินกันก่อน โนอาอร่อยมากลูก อยากกินขอแม่ก่อนยัง <laughs> ขอแม่ก่อนสิ มาสะกิดก่อน ขอก่อนอ๋อแม่หนูอยากกินนะ เอ้ย เก่งจังเลย มีโซนตรงนี้มีโซนให้ตกปลาด้วยนะคะ ตกปลาอายุแล้วก็สามารถปิ้งย่างได้นะคะ มีสนามเทนนิสให้อีก โอ้โห แล้วนี่ค่ะ ถ้าใครไม่ได้เอาเต็นท์มาก็จะมาพักบ้านแบบนี้ก็ได้ค่ะ มีหลายขนาดด้วยนะ ที่นี่ครบวงจรมากๆเลยค่ะ แล้วมีกินนี่แม่แบบล้างจานหนุนเอาจานมาล้างกันตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมโอ้บ้านพักสีขาวอันนี้น่ารักดีเนาะหน่อยเนาะ ไปทางไหนลูก โอเค โอ้ดองกุหรี่เยอะเลย นี่ค่ะ มีห้องน้ำแล้วก็มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญด้วยนะ สามารถซักผ้าได้ค่ะ นี่ค่ะ เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางต่อแล้วค่ะน้าสวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ